ตำป่าก็ใส่หัวหอยเชอรี่ด้วยนะครับแซ่บอร่อย สตอเม็ดใหญ่ๆเลยนะ โอ้ <laughs> จุงกาไม่เอาบางปวดเรื่อยๆเลยนะครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับผมนะครับประแดงเพลินนะครับช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับนะบายประแดงเพลินนะครับทุกคนนะก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะไม่ได้ไปไหนก็พาทุกคนนะครับมากินตำป่านะครับนะเป็นตำป่าโรยด้วยเม็ดกระถินนะครับเนี่ยเม็ดกระถินเปิดทุกคนเนี่ย ใส่แบบ ฉ่ำๆไปเลยนะครับนะแล้วก็ เนี่ย หัวเรียกว่าหอยเชอรี่นะครับ เปิดหัวใหญ่ๆเลยครับหัวใหญ่ๆแซ่บๆนัวๆเลยนะครับทุกคนนะโอเคนะครับนอกจากมีตำป่าโรยเม็ดกระถินแล้วนะครับก็ยังมีเป็น ตีนไก่นะครับเนี่ย ตีนไก่ทอดนะครับนะตีนไก่ทอดตีนใหญ่ๆนะครับโอ้นี่ทุกคนนะ กินกับตำป่านะครับนะแล้วก็ จะมีเป็นต้มเครื่องในหมูนะครับนี่ทุกคนเบอร์ไม่รู้พ่อแม่พี่น้องมองเห็นหรือเปล่านะครับเนี่ยต้มแซ่บเครื่องในนะครับต้มแซ่บเครื่องในหมูนะครับเนี่ยทุกคน เอ็นแก้วด้วยนะแซ่บนะครับอ่ะแล้วก็มีผักนะครับนะผักก็จะเป็นผักกาดนะครับผักกาดแล้วก็วันนี้ก็มีสตอด้วยนะครับทุกคนเนี่ยสตออีกแล้วนะครับนะแซ่บๆจวดๆนะครับเนาะเพราะว่ากินสตอมันก็อร่อยนะครับนะถึงแม้ว่ามันจะกลิ่นไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะครับแต่ก็มันก็เข้ากันนะครับกับส้มตำอะไรพวกนี้โอเคนะครับทุกคนก็ก่อนที่เราจะมาแซ่บมาจวดกันนะครับก็ถามข่าวนะครับนะถามข่าวถามคราวพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับนะครับสบายดีกันไหมครับทุกคนนะก็ ขอให้ทุกคนสบายดีนะครับมีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับนะก็ อย่าไปซีเรียสกับอะไรมันมากมายนะครับก็ปล่อยวางไปบ้างนะครับนะโอเคนะครับก็ ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับนะยิ่ง ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปมาดูคลิปผมก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ <laughs> นะครับอ่ะโอเคท่านใดยังไม่ทานข้าวนะครับตักข้าวมานั่งจวดนั่งแซบกับผมเลยนะครับนะโอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ จัดไปนะครับ วันนี้ก็กินกับแม่บ้านสองคนนะครับนะเช่นเคยนะครับวันนี้ เด็กๆก็ยังไม่ตื่นกันนะครับตื่นแล้วแต่ว่าก็ไม่ลงมานะครับนะอยู่ข้างบนนะครับ นะทุกคนเนี่ยตำป่าจวดเลยครับทุกคน แซ่บ อร่อยนะครับตำป่าแซ่บ ตำป่าก็ใส่หัวหอยเชอรี่ด้วยนะครับทุกคน แซ่บอร่อย ต้มแซ่บเครื่องในหมูนะครับ สตอเม็ดใหญ่ๆหน่อยนะทุกคนสตอ ไส้ใหญ่ๆนะครับ ตีนโตๆแซ่บครับทุกคน ก็มีข้าวสวยด้วยนะครับทุกคนลืมบอก <laughs> อันนี้กินข้าวสวย แซ่บๆครับทุกคนมาเลย ไก่ทอดทุกคนแซ่บสตอกับส้มตำครับแซ่บทุกคน สตอครับเม็ดสตอส้มตำ แซ่บ ตำป่าใส่หอยเชอรี่นะครับกินกับสตอแซ่บทุกคน อร่อยครับทุกคน อร่อยครับอันเนี้ย หมดเลยตำป่า อ่ะก็หมดนะครับทุกคน <laughs> ตำป่าอร่อยนะครับกินหมดเลยนะครับแล้วก็ต้มแซ่บเครื่องในหมูหมดเกลี้ยงเลยนะ <laughs> เหลือแต่น้ำซดน้ำ <laughs> อร่อยครับทุกคน ก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ FC นะครับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับอ่ะก็ฝากช่อง YouTube นะครับ PO เซราะกราวนะครับแฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ช่องทาง TikTok นะครับ P.O 2514นะครับ แล้วก็ กินแซ่บแบบเพลินๆนะครับนะก็ ฝากไว้4ช่องทางนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ สามารถที่จะเข้าไปเป็นเพื่อนนะครับ เข้าไปติดตามเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งนะครับ เพื่อให้กำลังใจกับประแดงเพลินนะครับ ช่อง PO เซราะกราวได้นะครับ ทุกคนนะครับ ก็ ท่านที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็ ยังไม่กดติดตามยังไม่กดแชร์ก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะโอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับนะ ก็ อิ่มแล้ว ดื่มน้ำนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับต้อนรับทรงผมใหม่ด้วยนะครับ <laughs> ไฮไลท์ดอกทอง
<laughs>
โอเคนะครับ ก็วันนี้อิ่มแล้วก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณแมวบอกโอนเรื่องเรียนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆครับผมจุงกาสวัสดีครับ พบกันใน EP หน้าครับบ๊ายบายครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับอ่ะแม่บ้านบ๊ายบาย ครับไปแล้วครับ